เอ ไม่น่ามีคนนะ แต่ถ้ามีก็เอี้ยเกินอ่ะ โดนสอยแน่ๆถ้ามี
ไม่ใช่แบบตาสุดท้ายปุ๊บไปหาเจอโปรเหมือนวันนั้นอะ แอบแบบมิดชิดมึงก็มาจอดถูกที่แก
เออไอ้โคตรอันนั้นโคตรเลยอ่ะ
อันนั้นน่ะแบบ
อันนั้นก็แย่เกิน
แย่เกินแบบมันโจ่งแจ้งเกิน
คือแบบโจ่งแจ้ง ขับมาหาเลยอ่ะ อันนั้นคือมันเกินไปจริงๆนะ ไม่มีความแบบอยากจะแอบสักหน่อยสักนิด
หน้าด้านที่หมายเลยแม่งเลย จีน
มีสองอย่างอะคือแม่งโปรจริงๆหรือกับแบบแม่งไม่โหลดอ่ะ
ไม่รู้บ้าถ้าแบบไม่โหลดนี่คือ หมายถึงถ้าทาง
มันต้องไดน้ำมัน
มันก็ต้องเป็นที่ตัวของทางนู้นน่ะถ้าอย่างนั้นมันก็ถือว่าเข้าข่ายโกงนะใช้ประโยชน์บั๊กไง
เออ อุ๊ยลั่น
ไอ้เหี้ยปืนลั่น
แต่น่าจะโปรแหละเหมือนเพื่อนมันรู้ด้วยอ่ะเพื่อนแม่งเดินมาเลยเหมือนมันบอกกันอ่ะ
ต้องมีคนหนึ่งใช้โปรแหละ ไม่งั้นมันคงไม่ พอแบบมาถูกที่ถูกเวลาขนาดนี้
ถึงแมปจะไม่โหลดยังไงแมปมันต้องเป็นดินน้ำมันพี่พูดตรงๆเลยมันต้องเป็นดินน้ำมัน
อืม
เฮ้ยกูเจอโล่อีกแล้วอ่ะเนี่ยโล่ อยากเก็บโล่สองอันยังเลยแต่มันให้เก็บได้แค่อันเดียว โอ้โหห่าง300 เมตรเอง เจ๋งว่ะ ตานี้เหมือนจะเป็นตาที่ perfect แล้วก็มองเท่ง หวังว่าจะไม่ใช่อย่างที่คิด
โอ้แป๊บเดียวแต่งของได้แล้วเว้ย เยี่ยม แต่ง M4 ก่อนเลย รอบนี้ได้ M4 แล้ว
มือนี้รู้สึกตังค์มันเยอะจังวะ ตังค์มันเยอะแปลกๆ โอ้ยลั่นอีกแล้วอะไรนักหนาเนี่ย
<laughs> ใจเย็นๆ
โอ้ยตก โอ้สะดุดลื่นล้มหัวกับความมันโดนระเบิดปลาระเบิดระเบิดสลักหลุดสลักหลุดปุ๊บระเบิดเตงตายแอะ
มีรถ hypercar จอดอยู่ตรงนี้
อนา
รถสปอร์ต
โอเค
เดี๋ยวพี่ไปเอามาให้ดีกว่าเพราะว่าพี่มี
โอเค
skin รถอยู่
โอเคทิ้งแม็กพี่เหมือนมีจิ๊บต้องอยู่ท้ายรถนะถ้าอยากได้
อ่าฮะ
มีแม็กเทพท้ายรถด้วย นี่เอ้ยอย่านะเก็บทัน พุ่งลงน้ำไปเลย
อย่า
ไปเลย
รถคันนี้ รถคันนี้กว่าจะสุ่มได้ไอ้ห่าแพงคันเนี้ย
ผมก็พยายามสุ่มมาเหมือนกันไม่ได้สักทีไม่โคตรเศร้าเลย ขอพี่หมูบอกว่าขอขับสักทีใช่ไหม
เออ
ยังไงรถคันนี้ก็ไม่ค่อยมีใครขับอยู่แล้วอ่ะคือรถแม่งก็ขับยาก ยิงก็ไม่ได้
เฮ้ยมีรถ
ที่มีคนขับรถทางขวาชิบหายแล้วยาจอดเด็ดขาดมาขับหนีละช่างมัน
ไม่จอด
ต่างคนต่างแยกนะพ่อหนุ่ม น้ำมันจะหมดแล้วพี่ขับลงน้ำไปเลย ไหนๆก็จะหมดละลงน้ำไปเลยอ้าว ไม่ทัน เปิดประตูทิ้งไว้เป็นอาการอะไรแล้วกัน
เฮ้ยมีมามันมา
อะไร
โดดลงน้ำโดดลงน้ำเลย มันมาเช็คบิน
เฮ้ยพี่มองทางขวาดิอะไรมันจมน้ำอยู่น่ะ
เห็น รถไง
อะไรวะน่ะ หญ้า รถอะไรอ๋อไม่ใช่เจ็ตสกี พี่หมูว่ายช้ายัง
กำ พี่ก็ปล่อยให้มันว่ายอัตโนมัติอยู่นะ ไอ้ buggy เมื่อกี้แม่งตามมาเช็คบิลเนี่ยฮะ
อู้ขับเจ็ตสกีเล่น
กระสุนก็ยังไม่ได้ฟาร์ม
ระหว่างรอพี่ขึ้นฝั่ง
ถ้าโดนยิงแบบไม่มีเสียงปืนและล้มเลยนี่โปรนะจ๊ะโปรไม่มีเสียงเกมนะโปรไม่มีเสียง100%เนี่ย เพราะพี่ก็เคยโดนมาแล้วอ่ะ โดนโดนอะไรไม่โดนนะโดน MK ไม่มีเสียงเลย
โคตรเหี้ยเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่รถ กูเข้าป้อมแล้วบายเชิญเผชิญหน้าไปพี่ไม่อยู่แล้ว
<laughs>
ไปไหนล่ะไอสัตว์
มึงก็นะไอ้ห่า อยู่ดีๆก็แทนที่จะหลบให้ปลอดภัยไปสร้างโจทย์
ไปสร้างธุรกิจ business เรามาตกลงทำธุรกิจกันเถอะ
ปืนพี่ยิ่งไม่ค่อยมีกระสุนอยู่ห่าเอ้ย
อย่านะโอเค
มีเสียงรถ มีเสียงรถหน้าพี่ รถจี๊ป
Check my mark.
ได้ยินละ
ขับผ่านไปแล้วโอ้ยไอ้
อุ๊ยไอ้เหี้ยแล้วก็ลั่นอีก
นั่นไงเหี้ยมันจอด
ลั่นไม่ได้ตั้งใจ อันนี้ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
ไอ้เหี้ยเอ้ยงานงอกเลยไง
เห็นไหม
จะได้ยินเสียง
เหมือนจะจอดแถวๆนั้นนะ
Enemy location confirmed.
เหมือนวงเล็บว่าเหมือน
พยายามไม่ใช้เสียง <laughs> กูก็กลัวเหมือนกันเพราะเราแพ้จำนวนอยู่ด้วย
บวกกับเราไม่รู้ว่ามันมีกี่ตัวด้วย
นั่นสิ
ไปดีกว่า
พี่แต่ง M24 ก่อน มีเสียงรถ
Here.
คอมเพลน นั่นไงไอ้เหี้ยกูก็ว่าอยู่ทำไมแหลก
เพนพี่มีแล้ว
ผมซื้อของแต่งอยู่นะ
พี่ได้ยินเสียงรถ เสียงมาจากโลแวกเนี้ย
Enemy location confirmed.
ได้ยินเหมือนกัน แป๊บนึงนี้ก่อน เสียงมันรถจี๊ป
อุ๊ยเดี๋ยว
มีเสียงคาด้านหลังเราตัวไอตัวที่เรากังวลยังอยู่
ข้างหลัง มันยิงมาจากไหนวะเหี้ยโคตรเจ็บเลย แป๊บนึงนะ
มันยิงพี่เหรอ
เออยิงพี่ ยิงมาจากด้านหลัง บ้านเหลืองเห็นแล้วบ้านเหลือง
น่าจะไอตัว น่าจะไอตัวที่เรากังวลแน่ๆเลยใช่ไหม
บ้านเหลืองบ้านเหลือง
Enemy location confirmed.
มาไว้ให้หน่อย
บ้านเหลืองบ้านเหลือง
Enemy location confirmed.
ห้องเหลือง
แต่มันโดดออกไปแล้วตัวหนึ่ง
Enemy location confirmed.
นั่นแหละ
แสดงว่ามีหลายตัว
มีหลายตัวมันกำลังวิ่งอ้อมแน่ๆ
ตอนกูก็ปรับปืน มันอ้อมเราก็อ้อมสิครับรออะไร
มันวิ่งขึ้นเขาเว้ยกูเห็น
จัดเลยพี่ผมได้ตะขบสี่ละ
ไม่โดนเลยเฮีย
เขาไหน
Check my mark.
มันขึ้นไปบนบ้านบนเขา
โอเค มาพี่วิ่งเข้าวง
ว่าอย่างนั้นแหละ แต่ว่าเราถอยห่างระยะสายตามันก่อน
วิ่งออกขวาไง
ใช่ มี airdrop หน้าพี่
Enemy location confirmed.
โอเค หมอบแล้วฉันหมอบแล้วฉันไม่อยู่ ไม่มีใครพี่มีคนโตวิ่งเข้าวง
ไหนไหน พักดิ
Enemy location confirmed.
โอเค
เข้าวงมาแล้ว
ล็อก
เสียงแน่น แน่นยิ่งกว่าไฟแนนซ์อีกเสียง ตามตาย
ลงไปข้างล่างกันเถอะเพราะว่าเราอยู่นอกวงแล้วตอนเนี้ย
โอเคในกล่อง airdrop มีอะไรพี่
Enemy location confirmed.
ตรงพี่มีรถจอดอยู่
airdrop มีอะไร
หมวกสามเกาะเป๋าสามปืนอาร์คเล่นอาร์คดีกว่ากู
โอเคมีแค่นั้นนะครับผมเลี้ยวซ้ายแล้วบาย
คูณหกด้วย
แล้วฉันได้เล่นอะไรบ้างไหม แล้วฉันจะโดนกดยิงตายก่อนหรือเปล่า
ลืมไป ลืมไปว่าอาร์คพี่ยังไม่มีแม็กเทพ แต่ไม่มีเวลาจะมาสนใจเรื่องนี้ไรเหี้ยเข้าวงก่อน
ไปไหนดี
ออกขาวิ่งตรงเข้านี่ก่อนเดี๋ยวพี่ว่าจะไปแอบตรงนี้อยู่
Check my mark.
ตรงตีนเนินเนี่ย แบตเหลือ 13% เย็ดเคเดี๋ยวแป๊บนึงชาร์จก่อน เฮ้ย มีคนอยู่โบสถ์
แม่งสั่นกระดิ่ง แม่งมีคนสั่นกระดิ่งไอ้นี่อยากลองของใหม่
มีคนอยู่สุสาน
ขอบคุณที่บอก
ระวังหลังนะ
อย่าวิ่งโผล่ แล้วพี่ระวังตรงนี้ให้ หน่อย
Check my mark.
เดี๋ยวผมดูหน้าให้
เราว่าเราเข้าวงก่อนเถอะไอ้เหี้ยเหลือ20 กว่าวิ
อ๋ออยู่นอกวงนี่หว่าเดี๋ยวไปดูเนินเดี๋ยวไปดูไอ้ตัวตรงโบสถ์เนินนู้นก็ได้นี่หว่าลืมพิษเลย
ถ้าจะเล่นก็ต้องเล่นตรงเนี้ย
Check my mark.
ตรงเนี้ยเล่นได้
เล่นเนินนี้เลย
ก็นี่แหละเดินนี่แหละ
วงอาจจะมาจบตรงเราก็ได้นะ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยเดี๋ยว ตรงพี่เล่นได้อยู่นะสับ ตรงป้อม
พี่ก่อนจะพูดจะมีเสียง
พี่สโมก
Enemy location confirmed.
ด้านหลัง
เฮ้ยพี่เจอแล้วพี่เจอ
ตรงนี้เห็นละ
Check my mark.
ผมก็เจอพี่ยิงตรงที่พี่เจอไปแต่ผมยิงตัวที่ผมเจอ
ต้นไม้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 
Enemy location confirmed. Enemy location confirmed.
พี่ยิงไปผมยิงตัวด้านหลังอยู่
เอ้ยมีคนขึ้นมามีคนขึ้นเขามาแล้วระวัง
Enemy location confirmed.
น็อก มาทำไม น็อก
ระวังหลังระวังหลัง
นางผมยิงไอ้ตัวขึ้นเขามาแล้ว
หน้าพี่ระวังนะ ข้างล่างก็มีนะตรงป้อม
ขอเก็บกระสุนเข้าก่อน โอเค ตามตาย
ตรงนี้ตรงนี้
Enemy location confirmed.
ซ้ายมือ
พี่ออกซ้าย
ยัดระเบิดไปไอ้เหี้ยมึงจะง้างอะไรเนี่ย
วิ่งเหี้ยไฟ
โอ้ย
ล้มหนึ่ง ตรงต้นไม้
Enemy location confirmed.
ตรงมีตรงรถด้านล่างเนิน
งั้นเดี๋ยวพี่ดูต้นไม้พี่เล่นต้นไม้
โอ้ยเหี้ยนี่บอทตกใจหมด ซ้ำบอท ยัดระเบิดตัวตรงรถ
ตรงต้นไม้ยังอยู่นะต้นไม้ยังอยู่ ตรงต้นไม้กลางโลก
ขอปั๊มยาแป๊บ
สวยโอเค ระวังระวังคาระวังคา
ตัวตรงรถตัวตรงรถยิงเข้าหัวไป
ตรงต้นไม้พี่เผา ไม่โดน
หมดตี้ เคลียร์แล้วตีหนึ่ง
ต้นไม้เหลือต้นไม้เหลือต้องมีต้นไม้อยู่เป็นต้นไม้
ผมปั๊มยาอยู่
ต้นไม้น็อกแล้วต้นไม้น็อกแล้ว
โอ้พี่ตัวตรงผม
Enemy location confirmed.
ตัวเดียวเจ็บมาก
ตรงไหนไหน
ล่างเขา
โล่เหรอ
Enemy location confirmed.
ล่างเขา โล่พวกนี้ผมเองผมอยู่หลังโล่ชุบได้นะ
เอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อย่างเดือดเลยไอ้เหี้ยเลยใน3คนวงแค่เนี้ย เตรียมตัวบวกชุบเสร็จแล้วบวกเลย เดี๋ยวอย่าเพิ่ง พี่ยิงไม่ทันนะขอแบบ สวย
น็อกน็อก
มีตัวต้นไม้ระวัง แฟดไปแดกไอ้เหี้ยพี่ลองแฟดนะ
ไม่โดนไม่โดนเดี๋ยวพี่อ้อมซ้ายพี่อ้อมซ้าย
ขาว ไอ้นึงผมขอเก็บไอ้ผมขอเก็บ
หมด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 
กระสุนเทาก่อน ขอเก็บกระสุนเทาแป๊บนึงกระสุนเทาหมด เหี้ยไม่มีกระสุนเทาเลย โอ้อะไรวะเนี่ยกูอยู่ในสโมกนะเฮ้ย
มันเข้าหลัง
ผมอยู่ในสโมกมันยิงได้ไงอ่ะ
หนึ่ง
รอบนี้ชุบได้ไหมเนี่ย
หนึ่งตรงพี่ก็มี พี่ต้องไปในตัวใกล้ก่อน
นั่นเดี๋ยวผมพยายามคลานใกล้ๆวงนะ อุ๊ยระเบิดตรงไหนเนี่ย ไม่นะ ไม่น่ารอดป่ะ
เอาไปหนึ่ง
ลุยเลยพี่ ผมไม่รอดละ สวย จังหวะที่แมปไม่โหลดเนี่ยแหละเดี๋ยวช่วยดูอ้าว อะไรวะ
ปุ๊บ
ตกตายไปเนี่ย
ปุ๊บปุ๊บ
กิ้ง ไอ้เหี้ยโคตรโล่งเลย อย่านะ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 กิ้งกิ้งกิ้งหลบกิ้งหลบหลังรถ
ปุ๊บ
ลุนลุน อียังรอดยัดระเบิดเลยตรงนั้นนะ
ไม่ไม่ไม่พี่ศักดิ์ศรีมือปืนเว้ย
ได้ สีมือปืนคือแฟดไปแล้วหนึ่งลูก
หมดเด้
สวย คนไทยด้วยยัดเข้
กูวิ่งเลยไปไหนเนี่ย <laughs> วู้
ตาสุดท้ายได้แชมป์ว่ะ